ทางด้านของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ ยี่สิบ เชียงรายได้มีการจัดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในระดับภาคนะครับเพื่อจูงใจให้แรงงานไทยนั้นพัฒนาฝีมือให้ทัดเทียมกับมาตรฐานสากล ไปกันที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบ เชียงรายนะครับเชียงนายพินิจแก้วจิตคงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้มีการเปิดการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในระดับภาคกลุ่มภาคเหนือ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือโดยมีนายเสริมสกุลพจนการุณผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบ เชียงรายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบ เชียงรายคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมแข่งขันฝีมือแรงงานร่วมให้การต้อนรับครับ
ทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบ เชียงรายค่ะกล่าวนะคะว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อจะจูงใจให้กำลังแรงงานไทยนั้นเกิดความตื่นตัวสนใจที่จะพัฒนาฝีมือของตนเองให้ทัดเทียมกับมาตรฐานสากลเปิดโอกาสให้เยาวชนเข้าร่วมแสดงความสามารถในการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติระดับภูมิภาคและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนให้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนากำลังแรงงานของประเทศซึ่งในครั้งนี้ค่ะจัดการแข่งขันจำนวน สาม สาขาได้แก่สาขาจัดดอกไม้สาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคารและสาขาอิเล็กทรอนิกส์โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะ